สวัสดีค่ะ พบกับ nine payakon อีกครั้งนะคะในวันนี้ อาจารย์ได้นำลายมือที่มีลายเส้นดีๆมาฝากกันนะคะ ใครที่มีลายเส้นที่อาจารย์กำลังจะเล่าให้ฟังในลายมือคู่นี้นะคะ ถ้าใครที่มีเส้นบางเส้นหรือว่าหลายๆเส้นเนี่ยคล้ายๆแบบนี้ อาจารย์บอกเลยว่าคุณโชคดีนะคะ เพราะในลายมือนี้เนี่ยเส้นที่ดีๆเส้นที่เป็นเส้นโชคเส้นลาภเส้นความสำเร็จนะคะ เส้นเงินเส้นทองเนี่ยค่อนข้างชัดเจนทีเดียวเลยนะคะสำหรับลายมือนี้นะคะเป็นลายมือของคุณหมอนะคะ บุคลากรทางการแพทย์ท่านหนึ่งที่เป็นลูกดวงของอาจารย์นะคะ แล้วก็ท่านก็ได้อนุญาตให้อาจารย์ได้นำลายมือของท่านมาเป็นตัวอย่าง ซึ่งท่านก็เป็นปลดเกษียณละเรียบร้อยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นลายมือที่ดีนะคะ ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตในอาชีพการงาน แล้วก็ใช้ชีวิตในช่วงหลังเกษียณเนี่ยเพื่อที่จะทำธุรกิจนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์อยากจะชี้ให้เห็นว่าสำหรับคนที่มีเส้นที่ชัดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นใจเส้นวาสนาเส้นพุธเส้นอาทิตย์ที่คมๆชัดๆแล้วก็ไม่ได้มีเกาะไม่มีโซ่ถือได้ว่าถ้าใครที่มีลายมืออย่างที่อาจารย์บอกแบบนี้จะโชคดีแต่ถ้าเกิดว่าลายมือของใครเส้นมันขาดเส้นมันหนาเส้นมันมีเส้นตัดเส้นขวางเยอะๆมีเกาะมีโซ่นะคะมีขนแมวมาตัดก็คือเส้นเล็กๆอะค่ะเส้นย่อยๆตัดเยอะๆถ้าเป็นลายมือแบบนี้ชีวิตจะค่อนข้างล้มลุกคลุกคลานยุ่งเหยิงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเส้นคมๆชัดๆเหมือนกับในลายมือตัวอย่างนะคะของบุคลากรทางการแพทย์ท่านเนี่ยถือได้ว่าจะโชคดีแม้ว่าชีวิตจะเหนื่อยยากลำบากหรืออย่างไรก็ตามนะคะก็สามารถที่จะผลักดันตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะคะมีหน้าที่การงานหรือว่ามีอาชีพนะคะหรือทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จสามารถสร้างหลักสร้างฐานสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้นะคะเส้นแรกก็คือเราจะดูกันที่เส้นอาทิตย์นะคะใครก็ตามที่มีเส้นอาทิตย์ชัดๆคือบริเวณนี้นะคะผู้ที่มีเส้นอาทิตย์ที่ชัดตรงนี้นะคะทั้งสองข้างเลย เส้นอาทิตย์ที่สวยงามชัดเจนนะคะ จะบ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีโชคค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม มักจะมีเงินมีทอง มีคนอุปถัมภ์สนับสนุน มีความก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ทำมาค้าขึ้น เงินทองไหลมาเทมา และถ้าเส้นอาทิตย์นะคะ ปลายแยกออกมา ในมือนี้จะเห็นได้ว่ามีเป็นลักษณะเป็น V Victory นี่ก็เป็น V Victory เช่นเดียวกันนะคะ เส้นอาทิตย์ที่เป็น V Victory ก็จะบ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีโชค มีลาภนะคะ ทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน อยู่ในระดับที่สูงขึ้นนะคะ ในการที่จะ มีชื่อเสียงหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นที่เคารพ นับถือนะคะ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธา เป็นที่เชื่อถือของผู้ใต้บังคับบัญชาหรือว่า ในแวดวงที่ตัวเองทำงานนะคะ แล้วแถมยังเป็นคนที่จะมีโชคนะคะ มักจะมีเงินมีทอง ความโชคดีเข้ามาอยู่ในชีวิตอยู่เรื่อยๆ หรือแม้จะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ ก็มีโอกาสที่จะมีโชคทางด้านการเสี่ยงด้วยนะคะ ต่อไป เส้น วาสนา เส้นวาสนานะคะ ในมือนี้จะเห็นได้ว่าเส้นวาสนามาจากเนิน เนินจันทร์ ผู้ที่มีเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์ ก็จะเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ ไม่ว่าจะประกอบอาชีพการงานใดมักจะใช้ความรู้เฉพาะหรือความเก่งความสามารถพรสวรรค์ของตัวเอง ในการที่จะทำให้อาชีพการงานของตัวเองนั้น มันรุ่งเรือง มันก้าวหน้า มันได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ประสบความสำเร็จ สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างหลักสร้างฐาน สร้างความมั่นคง ให้กับตัวเองและก็ครอบครัวได้จากอาชีพการงาน ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือทำธุรกิจก็ตามนะคะ ข้อสังเกตได้ว่าใครที่มีเส้นวาสนาสวยนะคะ คนนั้นจะเป็นคนที่ทำงานประจำหรืองานที่ใช้วิชาชีพแล้วก้าวหน้าทำได้ยาวทำได้นานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ก้าวหน้า แต่ถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะคะ เส้นวาสนาไม่ค่อยสวย แต่เส้นพุธชัดนะคะ เส้นพุธคือเส้นที่พุ่งขึ้นไปที่เนิน พุธใต้นิ้วก้อยนะคะ ถ้าเส้นพุธชัด เส้นวาสนาไม่ชัด แสดงว่าเป็นคนที่มีดวงในเรื่องของการทำธุรกิจลงทุนหรือค้าขายนะคะ แต่ทีนี้ถ้าใครก็ตามที่ทั้งเส้นวาสนาก็ชัด เส้นพุธก็ชัดเหมือนในมือนี้นะคะ แสดงว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ จะเป็นคนที่ทำธุรกิจก็ได้ ก็จะประสบความสำเร็จ มีพรสวรรค์ในเรื่องของการลงทุน ค้าขาย ฉลาดในเรื่องเงินเงินทองทอง ฉลาดในการใช้คำพูด เจรจาติดต่อค้าขายสื่อสารประสบความสำเร็จ มีวาจาดี พูดจาดีมีวาทศิลป์ พูดเป็นเงินเป็นทองนะคะ โน้มน้าวจิตใจคนเก่ง ทำให้การลงทุนทำธุรกิจหรือการติดต่อค้าขายประสบความสำเร็จร่ำรวยได้ ยิ่งถ้าใครมีสองเส้นนี้ชัดๆเลย ทั้งเส้นวาสนาก็ชัด เส้นพุธก็ชัดนะคะ เอาเป็นว่า ไม่ว่าจะหยิบจับทำงานอะไรประสบความสำเร็จได้ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งในมือนี้ เป็นบุคลากรทางการแพทย์ทำงานประจำจนถึงวัยเกษียณนะคะ ก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคง มีรายได้ที่ดี และ ก็ทำธุรกิจด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้หลังเกษียณนะคะ ก็จะมาทำธุรกิจ แล้วถ้าเส้นพุธชัดขนาดนี้ทำธุรกิจที่มั่นคงนะคะ ลงทุนในระดับที่ เยอะพอสมควรได้นะคะ เช่นมีแพลนว่าจะทำอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะ สร้างบ้าน สร้างหมู่บ้าน หรือจะเป็นลักษณะของการที่จะ ร่วมลงทุนทำธุรกิจนะคะ ในการที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าเส้นพุธเขาชัดสวยมากๆเลยนะคะ ทั้งสองมือเลยจะเห็นได้ว่าเส้นพุธชัดสวยมากๆ ทำธุรกิจแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จร่ำรวยได้ และเส้น วาสนาก็ชัดด้วยนะคะ ทั้งสองมือเลย เป็นคนทำงานเก่ง มีพรสวรรค์ เฉลียวฉลาดในเรื่องการทำงาน ในเรื่องของการหาเงิน ในเรื่องของการทำธุรกิจ หรือการลงทุนค้าขายนะคะ ต่อไปอีกเส้นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือเส้น Ring of Solomon ชัดทั้งสองมือเลยค่ะ เส้น Ring of Solomon ถือได้ว่าเป็นเส้นย่อยที่มีความสำคัญนะคะ บ่งบอกถึงความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของเจ้าชะตา ใครก็ตามนะคะที่มีเส้น Ring of Solomon นะคะ หรือว่า เส้นวงพฤหัส เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด มีสติปัญญาดีค่ะ และนอกจากนี้ยังเป็นคนที่มีคุณธรรมสูงด้วย สนใจในเรื่องของศาสนา นะคะ และก็เป็นคนที่สามารถที่จะนั่งนั่งสมาธิแล้วมีโอกาสได้ฌาน ใช้สติปัญญาในการคิดแก้ไขปัญหาหรือว่าวางแผนต่างๆได้เป็นอย่างดี ถือได้ว่าเป็นเส้นแห่ง การเป็นคนดี มีคุณธรรม มีศีลธรรมนะคะ และยังเป็นผู้ที่มีสติปัญญาที่ดีนะคะ ก็คือทั้งเก่งทั้งฉลาดทั้งเป็นคนดี เก่งดีและประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ดังนั้น สี่เส้นหลักที่อาจารย์ได้มา อธิบายนะคะ จากลายมือจริงๆของบุคลากรทางการแพทย์ท่านนี้ให้กับทุกท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของ ศาสตร์โห เอ่อ การดูลายมือนะคะ หัตถศาสตร์ได้ เรียนรู้กันในวันนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นข้อสังเกตที่สำคัญสำคัญว่าถ้าลายมือเส้นสี่เส้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นอาทิตย์ เส้นวาสนา เส้นพุธ และ Ring of Solomon หรือว่าเส้นวงพฤหัส ใครที่มีเส้นเหล่านี้อยู่ในมือและชัดสวย ไม่มีจุดบกพร่อง บุคคลผู้นั้นจะมีดวงชะตาที่โชคดี ทำมาค้าขึ้นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง สติปัญญาดีเฉลียวฉลาดนะคะ คำพูดคำจา ดี มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ การที่จะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์นั้น ก็สามารถดูได้จากเส้นวาสนาได้ด้วย ถ้าเส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์ นั่นหมายความว่าจะ มีคนอุปถัมภ์สนับสนุนให้การงานก้าวหน้ารุ่งเรือง รวมถึงการมีชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวที่ราบรื่นได้รับการอุปถัมภ์สนับสนุนจากคนในครอบครัวด้วยค่ะ